ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามแตงโมนะคะ วันนี้แตงโมอยู่กับ Mazda สอง คันนี้เลยนะคะ ทุกคนนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยเนาะอ่าคันนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยนะคะ ทุกคนได้ดอกเบี้ยโดนใจ สองจุดห้าเก้า นะคะ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า หก ปี เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะคะ ทุกคนต่างจังหวัดสามารถออกรถได้ไหมนะคะ ต่างจังหวัดซอกก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ ต่างจังหวัดออกรถยังไงนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยเช่นกันนะคะอ่าเรามาดูแบบรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็อ่าทุกคนก่อนจะเข้าไปรีวิวนะคะ แตงโมจะอ่ะบอกก่อน คันนี้นะคะเป็นรถ Mazda สอง เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนเนาะทุกคน เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย speed turbo นะคันนี้เป็นเครื่องน้ำมันดีเซลนะคะ ทุกคน ปกติเก๋งจะเป็นน้ำมันแบบเบนซินใช่ไหมคะทุกคน แต่คันนี้เป็นดีเซลเนาะ Mazda คันนี้ อ่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเนาะทุกคน ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ดูที่ไฟหน้าทุกคน ไฟหน้ายังใสๆแบบนี้เลยทุกคน ไฟหน้าอ่ะเดี๋ยวแตงโมพามาดูใกล้ๆเนาะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์เลยนะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมพร้อมแถบ แอล อี ดี ตรงนี้เลยทุกคน เป็นตาของ Mazda แบบนี้เลย แบบกลางคืนเนาะ จะเป็นเหมือนแบบตาคนแบบเนี้ย สวยมาก อ่ะ รถคันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยทุกคน ไฟตัดหมอกก็มี เออ ไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มแล้วทุกคน รถคันนี้คือพร้อมมากๆเลย พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับรถเนาะ อ่ะ เรามาดูแล้วเรามาดูขอบล้อกันบ้างนะคะ ขอบล้อทุกคนบอกเลยนะคะ ติดล้อแม็กมาแล้วเรียบร้อย แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ยางและยางของมิชลินด้วยทุกคน โอ้โห พร้อมใช้งานแบบมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นยางขอบล้อสิบหกนะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวแตงโมพามาดูใต้ซุ้มล้อกันบ้างเนาะ นี่เลยใต้ซุ้มล้อนะทุกคน อ่ามองเห็นไหมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแตงโมนี่ให้เนาะ นี่เลยโช้คนะคะ เป็นโช้คเดิมโช้คแท้จากโรงงานมาสด้าเลยนะทุกคน นี่เลย ใครที่แบบสนใจสายมาสด้าก็ต้องแบบสนใจอยู่แล้วทุกคน แตงโมแนะนำคันนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยทุกคน อ่ะ เรามาดูด้านข้างเนาะ ด้านข้างจะเป็นนี่เลย อ่า กระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมนี่เลย กันสาดแล้วเรียบร้อยทุกคนไม่ต้องไปติดเพิ่มเนาะ กันทรงกันสาดอะไรเงี้ย มาพร้อมใช้งานเลยนะคะ อ่ะ กระจกเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับกระจกเนาะ มาดูกุญแจนะคะ กุญแจจะเป็น keyless แบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือกุญแจเขาเนาะ กุญแจอยู่ใกล้ๆ เราสามารถเปิดรถได้เลยนะทุกคน คือกดตรงนี้เนาะ อ่ะ เปิดรถได้เลยนะคะ ไฟเลี้ยว อ่ะ ลืมบอกไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อ่าไฟเลี้ยวแบบนี้เนาะ อ่ะก่อนจะไปเปิดรถเนาะเรามาดูเส้นสายของรถก่อนเนาะทุกคนดูนะคะ เส้นสายเส้นตรงยังตรงๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ เรารับประกันโครงสร้างเลยนะคะกิ๊บเดิมน็อตเดิมเลยนะคะสำหรับรถเนาะไม่มีแบบว่าเป็นแบบย้อมแมวขายแน่นอนทุกคนออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราอ่ะรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะทุกคนยังแบบว่ามีฟงมีฝุ่นอยู่เลยนะคะ ดูนะคะที่ด้านข้างนะคะ มีอ่าปุ่มระบบเซ็นทรัลล็อกเลยเนี่ย อ่าเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ ทุกคนที่ปรับปิดกระจกหมุนกระจกซ้ายขวาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ่าเราแพนมาดูด้านในกันบ้างนะด้านในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยทุกคนเบาะหนังแบบสีดำแบบนี้เลยแต่งมาแบบด้วยขีดสีแดงๆแบบนี้เลยนะทุกคน คือเบาะเต็มๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำเนาะรถไม่ไม่ช้ำเลยคันนี้นะคะ ดูนะคะ ดูด้านข้างเนาะดูน้องดูน็อตอะไรทุกคน น็อตก็จะเป็นน็อตเดิมกิ๊บเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะทุกคน นี่เลย รถคันนี้นะคะไม่มีชนมาแน่นอนเลยนะคะ แต่ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เรารับประกันการันตีเลยรับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ถ้าใครออกรถไปตรวจเจอนะคะ เอาไปตรวจที่ไหนเจอว่าเออรถคันนี้เคยชนมานะคะ ขับมาเลยนะคะ ขับมาคืนเลยที่บริษัทเพชรยนต์เนาะคืนเงินให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนคืนเงินให้ทุกบาทเลยนั่นแหละทุกคนอ่ะเรามาดูพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะทุกคนรับโทรศัพท์เปิดเปิดพงเปิดเพลงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ามาพร้อมจอ Android แล้วเรียบร้อยทุกคนโอ้โหครบเครื่องมากคันนี้บอกเลยนะคะ นี่เปิดพงเปิดเพลงตรงนี้มีเป็นระบบเกียร์ออโต้เนาะคันนี้เนาะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยตรงนี้เป็นผ้านะทุกคนแต่งมาด้วยเป็นผ้าเนาะ โอ้โหรถคันนี้ดูดูทุกคนดูอ่า พรมนะคะพรม สาม ดี แบบนี้เลยทุกคนโอ้โห สวยมากๆข้างในก็ดูกว้างเนาะทุกคนดูกว้างขวางเลยนะคะสำหรับด้านในเนาะนะเปิดไฟตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีการจงการเจิมอะไรมาเลยนะคะ นี่เลยยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนอาจจะแบบโอ้โหเวียนหัวแล้วจับกล้องอะไรเนี่ย ขออภัยด้วยนะทุกคนอ่ะเรามาดูป้ายสคบกัน นี่เลยป้ายสคบเป็นมาสด้าสองราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกคนรถปีสิบหกเนาะเลขไมล์แสนสี่เครื่องดีเซลเลย เครื่องนี้เป็นเครื่องพันห้า speed เทอร์โบเนาะคันนี้อ่ะมาดูตรงนี้ทุกคน เสียบสาย ยู เอส บี ได้เนาะคันนี้เนาะนี่เชื่อมได้นะทุกคนเสียบสาย ยู เอส บี ได้เชื่อมบลูทูธได้เนาะคันนี้ อ่าสวยทุกคนบอกเลยคันนี้สวยมากตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเนาะทุกคนผ้าแข็งๆนิดนึง ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเนาะเดี๋ยวแตงโมเปิดแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมไม่แน่ใจว่าด้านหลังเปิด อ่ะ ก่อนจะไปดูด้านหลังเนาะทุกคนเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมพรม สาม ดี เลยนะคะ ทุกคนรถคันนี้นะคะพรม สาม ดี ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังห้องผู้โดยสารเลยนะคะ ดูนะคะ ดูขอบดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ทุกคนยังแบบคมๆอยู่เลยนะคะ ยังเรียงเป็นแบบเท่าๆกันอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะบอกเลยนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ด้านนอกด้านในนะคะ ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เราการันตีรับประกันได้เลยนะคะ เรารับประกันโครงสร้างเนาะใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่าอ่ารถคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดเลยนะคะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะคะ นี่เลย อ่าด้านในนะคะ ทุกคนด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบแบบนี้นะคะ อยากขนของไปคงไปขายแบบแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนด้านหลังเนาะ อ่า นี่เลยทุกคนเห็นไหมคะเบาะอ่าพรม สาม ดี ก็คือมีทั้งทั้งคันเลยก็ว่าได้ทุกคนด้านหน้าด้านหลังแถมตรงนี้ก็ยังแบบมีพรม สาม ดี มาให้เนาะ บอกเลยคันนี้ครบครันมากๆเลยถ้าใครอยากได้เนาะ ดูขอบนะคะ ทุกคนดูตรงนี้เนาะ บอกเลยรถคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะกิ๊บเดิมน็อตเดิมเลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ สีเดิมเลย เราไม่ย้อมแมวขายนะคะ ทุกคน นี่เลยล้อทั้งสี่ด้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นล้อแม็กมาแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินใส่เพิ่มนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้ล้อแม็กนะคะก็คือเราติดมาแล้วเรียบร้อยไปพร้อมกับรถเลยนะคะ แถมได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครไปใช้งานเลยนะคะสำหรับใครที่ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์เนาะ นะเรามาดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อ่ะเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะทุกคนห้องเครื่องยังแบบมีแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ยังมีรอยจุดแต้มมาร์กแต้มสีเดิมจากโรงงานอยู่เลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะสำหรับอ่ารถคันนี้เนาะเป็นเครื่องเดิมเครื่องแท้จากโรงงานเลยนะคะ ออกมาจากมาสด้าแบบนี้เลยทุกคนซื้อรถมือสองยังไงเหมือนได้รถป้ายแดงนะคะโอ้โหบอกเลยคันนี้แบบ เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆเลยนะคะ แถมได้ speed เทอร์โบด้วยทุกคนเครื่องพันห้านะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ โหเดินทางไปแบบไกลๆแบบสบายๆเลยนะคะคันนี้เนาะ เครื่องเดิมเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ดูรอบๆเลยนะคะ นี่ โอ้โหเอาอะไรมันไม่สวยทุกคนบรรยายคำว่าไม่สวยแทบจะไม่มีเลยสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวแตงโมมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ ท้ายคลิปเนาะเราเดินทางมาแบบช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ค่ะรถคันนี้เป็นรถ Mazda สองนะคะ ทุกคนเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็น speed เทอร์โบเลยคันนี้นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นั่นเองนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของรีบเข้ามาจับเข้ามาจองเลยนะคะคันนี้มีคันเดียวนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปดห้าห้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ หรือเข้ามาหาแตงโมได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะ นี่เลยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ต่างจังหวัดสามารถออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะออกได้ไหมนะคะสำหรับต่างจังหวัดเนาะใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถก่อนค่อยตัดสินใจยังได้เลยทุกคนมาเข้ามาดูกันนะคะแตงโมอยากให้มาดูรถมากๆเลยนะคะ ว่ารถของเราคุณภาพมันสวยแบบอย่างที่ว่าไหมนะคะ แต่แตงโมการันตีรับประกันเลยนะคะ ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ทุกคนเรารับประกันโครงสร้างนะคะ ถ้าตรวจเจอว่าเคยชนมาเคยเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมานะคะ ขับรถมาคืนได้เลยทุกคนเราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ บริษัทเราเปิดมากว่ามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ฝ่ายจัดซื้อมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ ทุกคนเราไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนนะคะค่ะก่อนจากกันนะคะ ก่อนจบคลิปลงเนาะแตงโมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แตงโมเพื่อเป็นกำลังใจให้แตงโมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แตงโมขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามแตงโมด้วยนะคะ